คุณกำลังฟังรายการรักดวงตากับทาเก็ตดาเนินรายการโดยป้าดวงใจนนค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนงตัวสินค้าตัวทากิน,นะคะเป็นสินค้าเกี่ยวกับการ ทะะาเกตเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะก็คือแก้เกี่ยวกับพวกปัญหาที่เราเป็นเกี่ยวกับสายตาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตาแพ้แสงนะคะน้ำตาไหลตอนื้งองึงตาที่แสงไม่ได้นะคะต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมนะคะทุกอย่างที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือว่าไม่ว่าท่านใดที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะคะแล้วก็ที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลามีอาการแสบตาหรือว่า มีเหมือนอม้นไม่ตาเสริมนะคะก็คือจะมองเห็นอะไรดำๆเี็นรอยขึ้นมาตลอดตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะคะก็ะคือการจะใช้เราเห็นผลได้นานเท่าไหร่จะเห็นผลนะคะก็กล่องแรกเนี่ยสามารถวัดผลได้เลยนะคะเราจะเริ่มเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงของเราดีขึ้นหากอยากจะแนะนำตัวเป้าเกานะคะถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยะคะ่ะสวัสดี